อันใดเจ้าจับคิดว่าเจ้าจับได้เอาข้างตัวมันเป็นนะ
มันก็จับแต่ตัวที่มันน้อยๆแบบนี้จับได้
อืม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 เอาลองเบิ่งฟึบ <laughs> ฮึบ <laughs> อ่าลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู อึ๊บ อื
ก็ได้แต่ส่ำนี้
ม กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็ลงมาหาซื้อแนวคบแนวกินพี่น้องเอ้ยอยู่ทางพี่แหละอ่าในเมืองพี่แหละพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อ่ามาซื้อแนวกินแนวอยากมื้อผักมื้อต้อนทางอ่า แม่น้องบิวลี่แล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย มีโอกาสพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งทั้งสาวนุ่นเพราะว่าบ่ได้เข้าไปหาเลานี่สองมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็บ่ได้มีเงินมีคำไปให้ดอกรอบนี้ก็เข้าไปเยี่ยมเลาซื่อๆพี่น้องเอ้ย อ่าพอดี บ่เตียงได้ผ่านมาทางเซเว่นเนาะเซเว่นลาวแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยโทรถามเลาบอกว่าเอาหยังบ่ว่าซั่น อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเลาบอกว่ากินแล้วเนาะอ่ามีแต่ว่า อ่ามื้ออื่นบัดนี้ตอนแลงนั้นเลากินแล้วบ่เตียงก็เลยบ่ซื้อข้าวไปให้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า <coughs> ข้าวเลาหั้นมีแล้วบ่เตียงเอาให้มื้อนั้นข้าวเจ้าแล้วก็หม้อหุงข้าวบ่ตูนซื้อมาให้ เนาะบ่เตียงก็เลยซื้อแนวมันบ่บูดบ่เน่าแหละพี่น้องเอ้ยไปให้เลาพวกนมพวกมาม่าเนาะพี่น้องเนาะพวกอันน่ะ อันแนวของแห้งหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าเอาไว้ให้เลากินมันได้หลายมื้อแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาละบ่เว้าหลายใจกันห่างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปหาเลานำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมัน ดึกมันดื่นพี่น้องเอ้ย นะเดี๋ยวเพิ่นสิปิดประตูประต่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ้านเช่าเพิ่นก็มีเวลาจำกัดถ้ามันดึกหลายเพิ่นก็ปิดประตูพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ อ่าเราบอกว่าเราอยากได้ยากันยุงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจูดอ่าไล่ยุงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ซื้อไปให้เราสามแอบมื้อนี้เนาะ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเรา นอนแล้วหรือบ่แต่ว่าโทรหาเรามื้อนึงนี่ยังอยู่แล้วว่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าทุ่มครึ่งนั่นแหละยังบ่ทันได้นอนดอกพี่น้องเอ้ยยังหัวแลงอยู่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปนำกันเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยมาฮอดเรียบร้อยบัดนี้ บ่เตียงก็ซื้อหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ยถุง เต็มถุงบักใหญ่เลยเนาะ พี่ จักเป็นหยังเหี้ยพี่น้องเอ้ยไป อ่าไปเบิ่งไปชมนำกัน ส่วนหลายก็ซุมเพิ่นนั่งซุมแซวกันอยู่หน้าห้องจั่งซี้แหละ นะพี่น้องเนาะ อ่า โอ้ยชึบชึบชึบอืมโอ้ทางสาวนุ่นก็นั่งอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุงบ่ครบแล้วบ่เนาะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยใครอยู่อืมไฟก็แจ้งหุ่งอยู่เนาะสบายดีสาวนุ่นโอ้โดยโดยออกกำลังกายตลอดเลยนี่เนาะบ่หยุดบ่หย่อน
เลย มาตั้งแต่พุ่นอาริเฮ็ด
อื
มาแต่นวด
ม
กำลังหยุดเด้อ
เออๆๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ยยุงบ่มีบ่นั่งอยู่นอกนี่
นี่เปิดพัดลม
เออเอาพัดลมทาง
นี่
โดยพี่น้องเอ้ยอ่านี่ข้อยซื้ออันนี้มาฝากหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ
ใจหลายๆจ้ะ เลย
ยากันยุงกับกับไฟที่เจ้าอยากได้นี่แหละอ่าพี่น้องเอ้ยแหละ
เลย ขอบใจหลายๆจ้ะ
<laughs> แล้วก็มาม่ามาม่าแล้วก็นมพี่น้องเอ้ยเนาะแนวมันบ่บูดบ่เน่าแล้วก็กระดาษทิชชู่
เลย
แล้วก็อันนี้มีดมีบ่อยู่ห้องเจ้า
บ่มีจ้ะ
บ่มีเนาะอ่า
กระดาษซื้อมาเมื่อวานนี่วางนี่ลืมเอาเข้าไปเมียนแล้วเสียค่ะ
เอ้า ช่างเว้าแท้
เสียซ้ำ
โอ้อย่ามาปาดหมากไม้หมากตอกเนาะไปปอกผลไม้กินพี่น้องเอ้ยโดยโอ้ยเนาะกับอากาศก็ก็ดีอยู่เนาะแถวนู้นเนาะบ่ได้ร้อนบ่ได้นั่นปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออ
เปิดพัดลมมีไล่ยุง
เออๆๆๆมีแต่อยากมียุงแหน่แหละพี่น้องเอ้ย
เลย
อืมยังบ่มีอยู่ยากันยุงก็เนาะ
เลย
อืมพี่น้องเอ้ยใช้รถสามแอบพู้มีคนมาหาอยู่บ่มื้อนี้
เลย มีแต่บ่าวตุนน่ะ
บ่ตุนผู้เดียวบ่โอ้อาๆๆพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้สาวนุ่น
เลย กินกับปลากระป๋องนั่นแหละ
ปลากระป๋อง <laughs> โอ้ยเนาะ
เลย หุงข้าวแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็พอตุนเอาไข่มาแตะหนึ่งก็เลย
อื
ต้มไข่ใส่นำ
มต้มไข่กับปลากระป๋อง
โดย
อาๆๆข้อยก็จักสิซื้อหยังมาให้เพราะว่าซื้อแนวมันอ่าเป็นแนวสดมันก็มันก็บูดเนาะอาพี่น้องเอ้ยบ่มีตู้เย็นอา
โดย โดย
มีแต่ซื้อแนวแห้งๆไปซี้แหละปลากระป๋องข้อยก็ยังอยู่บ่
ยังนั่นแหละกินกับปลากระป๋องก็
เออยังจักป๋องยังหลายป๋อง
เราบ่ได้นับ <laughs> กินไปคือว่ามันสามสามป๋อง
กินจักป๋องแล้วข้อยให้แพ็กหนึ่ง จะกินสามป๋อง
โดยประมาณนี้แหละ
อ๋อยังเหลือเจ็ดใช่พี่น้องเอ้ยอ่ากินเพราะว่าป๋องอันน่ะแพ็กหนึ่งมีสิบป๋องกินสามก็ยังเหลือเจ็ด
โดย
<laughs> แซ่บอยู่บ่เป็นจั่งใดได้ชิมแซ่บ
แซ่บ โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
รสชาติพอดีเลย
พอดีเลยบ่ได้ปรุงบ่เจ้ากินฮะ
โดย บ่
โอ
พอดีแซ่บ้เลย
อาๆๆๆๆๆอาพี่น้องเอ้ยกลางเว็นก็อยู่นอกนี่แหละเนาะ
โดย
อื
มาแต่นวดก็มานั่งกดอันนี้อยู่นี่แหละ
ม อืมเพิ่นให้เฮ็ดแนวใดนี่น่ะ
กดมือ เพิ่นก็ให้กดนี่แหละ
กดไว้จั่งซี้
โดยให้คมเพิ่นก็ให้เปลี่ยนท่าอยู่
โอ้
แต่บัดมันเปลี่ยนยากแล้ว
อ๋อเว้าเว้าคล้ายๆมันให้มันเหยียดออกเนาะมันมันอยากจ่องไว้ซี้ให้มันเหยียดออกพี่น้อง
โดยเพิ่นให้ โดยเพิ่นให้คมแบบ
โอ
มันได้มา
้ อาๆๆมื้อนี้ก็ไปบ่
ไปจ้ะมื้ออื่นก็ไป
โอ้มื้ออื่นก็ไปอีก
โดย
ป๊าเรียงเลยซั้นเนาะ
แต่มื้อนี้นั้นเพิ่นนวดตั้งแต่อันเจ็ดขา
อื
เพิ่นขีดเส้นนี้แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้นวด
ม อืมมันต้องนวดเบิดเลยบ่เพิ่นว่า
ปกติเพิ่นก็นวดหมดโตแหละแต่ว่ามื้อนี้นะเพิ่นแยกนวดแต่ตัวนี้แต่อันมื้อเรามื้ออื่นเนี่ยนวดตัวนี้
โอ้ อือๆๆๆๆพี่น้องเอ้ยเพราะเพราะมันเป็นเส้นเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่เตียงก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าคิดว่าคิดว่ามัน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 เส้นมันมันจ่องหม้องใดก็นวดหม้องหั้นบ่แม่นเนาะนวดเบิดเลยเนาะ
โดย โดย โดย
เออพี่น้องเอ้ยนวดเบิดตนเบิดโตเลยอืมเจ็บเดะเนาะโอ้
เจ็บจนไห้อยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ยเออๆๆๆเพราะว่า
เพิ่นขีดเส้นออกมันเข้าเลิกๆนั่นจนไห้เลย
โอ้อือๆเอ้าพี่น้องเอ้ยก็มีแต่อ่าอดทนหั้นแหละเนาะเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่ายังดีกว่าเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตเนาะสะนุ่นเนาะ
โดย โดย
อย่างน้อยก็ให้มันอ่ามีความหวังมันเซาไปในมื้อหน้ามันก็อดเอา
โดย
<sighs> อันนี้เพิ่นก็กินไปซี้บ่ซุมแซวซี้คุมื้อบ่
ก็บ่คุมื้อแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็กินอยู่นี่
อื
เพราะว่าสินั่งกดอันนี้เขาก็บ่กล้านั่งเขาเจ้านั่งกินก็เลยเข้าไปใน
ม อืมเมื่อคืนนี้อยู่นี่
เมื่อคืน โดย
อ๋อจุ้มกลุ่มเดียวกันนี่บ่คนหรือว่าคนละคน
บ่รู้คือกันบ่ได้เบิ่งหน้าเขาเจ้า
อ๋อ
แต่ว่าย้อนว่ากระดาษเสียนะเจียเสียกระดาษทิชชู่
อ๋อ
แต่ว่าซื้อมาแล้วก็เอาไว้ในนี้เนาะไว้ในของเรานี่แหละแบบก็คิดว่ามันสิบ่เสียก็เลยหา
ส่วนหลายเพิ่นเป็นคนเวียดเนาะ
โดย
อ่ามีแต่พี่น้องเอ้ยมีแต่เอาเข้าไว้ในพู้นแหละ
โดย
บัดนี้บ่ต้องปะไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเสียมันมันยากอ่านอนก็หลับสบายอยู่เนาะเออดีแล้วดีแล้วดีแล้วอ่าพี่น้องเอ้ยดูไปดูมาก็ลึงคือเราไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละเนาะ
โดย โดยแม่นแล้วจ้ะ
ไปใหม่ๆนี่ก็เบ้อบ่เตียงกันพี่น้องเอ้ยอ่าคือกันอืมมันเรายังบ่เคยลึงนอนบ่หลับบ่เคยลึงสถานที่
โดยแม่นละ
เอออยู่โดนๆไปก็สิดีไคขึ้นพี่น้องเอ้ยอืมพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยอ่าโทรมาดิ้นโทรมาหานำอยู่บ่
บ่จ้ะ
บ่มีบ่ช่วงนี้
บ่
อ๋อเออๆๆเห็นว่าเพิ่นอยากโทรมาลิ้นมาหยังนำมาแนะนำนู่นนี่หั้นนะ
เงียบ บ่มีจ้ะ
เออแต่ว่าทางบ่าวเตียงก็โทรมาหลายคนอยู่พี่น้องหลายผู้หลายคนอยู่อาเสียงก็ดังโก๊กๆๆหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอ่าลมเข้าไมค์เนาะพี่น้องเนาะอา อืมพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งแล้วก็คือสิไข้ขึ้นอยู่ <laughs> หน้าตาก็สดใสขึ้น
โดย แต่ว่า แต่ว่ามือนี่ปกตินี่วางไว้นี่บ่ได้
อา โอ้มันเป็นแนวใดเกาะ
ก็ก็คือเฮ็ดก็ยากคือเก่าแหล้วแต่ว่าเราแบบกุมเฮ็ดอันนี้ได้อยู่หั้นนะเมื่อก่อนนี่กุมบ่ได้เลย
อ๋อ
แบบพยายามกดลงก็เอาบ่ได้มันมาบ่ได้นะมันบ่มานำนะ
อ้อๆๆๆๆๆก็เราคุมมันบ่ได้ว่าซั่นซะ
แต่วันนี้มันเอามา บ่ได้มื้อนี้ได้จ้ะ
<coughs> บัดนี้ได้แล้ว
โดยมื้อนี้นั้นได้
อา พี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้อ้อๆบ่เตียงก็คือสิเจ็บๆคอมันสิเป็นไข้คือน้องบิวลี่จัก <laughs> เอ้อ คิดว่ายังบ่ได้ถามลองถามเพิ่น อ่าหยอกๆบ่มี จัก สามหรือว่าสองเดือนเซาบ่ซั้นดอกบ่ถามเพิ่น
สิลองถามเพิ่นอยู่
<laughs> เราก็สิได้มีความหวังเนาะ
เพิ่นก็ว่าแล้วแต่เราแหละคันเราก็บำบัดนำก็มันก็
แล้วแต่เราบำบัดได้อื
โดย ถ้าเราบำบัดนำก็เพิ่นว่าถ้าแต่เพิ่นนั้นก็บ่นั่นปานใดนะ
ม อื
เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องกลับมาบ้านเราก็ต้องบำบัดนำ
ม อาๆๆๆๆๆอ๋อ
เราต้องเฮ็ดแนวนี้นำเพิ่นบอก
อ้อๆๆพี่น้องเอ้ย อืมมันก็อยู่กับเราพร้อมเนาะ
จ้ะโดย
อืม พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีความหวังขึ้นมาแล้วตอนนี้เนาะ
โดย
อา ไคกว่าแต่ก่อนอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อันมีผู้หนึ่งอันน่ะเพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่เวียงจันทน์เพิ่นได้โทรมาหาเจ้าอยู่บ่
ผู้ใดจ้ะ
เพิ่นเพิ่นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็เป็นคล้ายๆกันกับเจ้า อ่าแต่ว่าเพิ่นน่ะอยากได้อยากได้เบอร์โทรท่านท่านหมอนะผู้นวดเจ้าหั้นนะ
โดย
ข้อยว่าข้อยบ่จักมีแต่ว่าเดี๋ยวข้อยเอาเอาเบอร์เจ้าน่ะให้เพิ่นมีแต่โทรถามสาวนุ่นเด้อบัดสาวนุ่นไปนวดแล้วให้ให้ถามนำเพิ่นให้หั้นนะ
โดยโดย
เพิ่นยังบ่ได้โทรมาหาเจ้าบ่โอ
บ่จ้ะ
้ อ้อๆๆๆพี่น้องเอ้ย คิดว่าเลาเลาว่าเลาก็เป็นคนเฒ่าแล้วคันพ่อลุงเพิ่นอยากได้หั้นนะ
โดย
อา แนวอาหารการกินเด้ซะอันสาวนุ่นเพิ่นแนะนำอยู่บ่ว่าให้กินแบบใด
เพิ่นก็ บ่ได้แนะนำมีแต่ อันกินข้าวเจ้านี่เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นดอกแต่ว่าคือไอ้หมอคนอื่นเพิ่นบอกให้กินข้าวเจ้าหั้นนะ
อื
โดย
ม แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นน่ะก็บ่ได้ว่า
หมออยู่ โดยเพิ่นก็บ่ได้ว่า
กินข้าวหยังก็ได้
โดย
อ่าหมอคนอื่นนี่คือคนใดเกาะ
อันใดก็เจ้า
หมอคนอื่นที่ว่าให้กินกินข้าวเจ้าน่ะ
กับหมอไทโรงบาลหยังแหละ
อ๋อที่เจ้าเคยไปโรงบาลเพิ่นแนะนำแต่ก่อนหั้นบ่
โดย โดย
อืม อือๆๆๆพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นบอกให้เรากินแต่โดนแล้วแต่ว่า
อืม
บ่มีบ่ค่อยมีข้าวจ้าวก็เลยบ่ได้กินกินข้าวเหนียวไปเรื่อย
เอ อ บ่มีบ่อยู่บ้านอยู่ช่องก็บ่มีบ่ซะเขาเจ้า
ๆมีล่ะบ่มีเงินซื้อ
<laughs> บ่มีเงินซื้อโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าภาษาส่ำข้าวเจ้านี่นะเดี๋ยวยังอยู่บ่
โดยนอกจาก
ยังอยู่บ่ข้าวเจ้า
ยังอยู่บ่ตูนซื้อมานำนี่
ซื้อมาเพิ่มอีกเอ้าจ้ะพี่น้องเอ้ย
โดย
กะว่าจะให้กันอยู่โดนดีๆเนาะ
โดย
<laughs> ซื้อมาเพิ่มได้เลย พี่น้องเอ้ย <laughs>
สิบ่อยากให้กันเศร้าเลยบ่
เนาะบ่บ่อยากให้ใจคอบ่อยากให้กันกลับบ้านเลยบ่
ให้อยู่กันโดน
ซื้อมาตุนไว้ได้เลย คือข้อยเว้าหั้นแหละ
โดย
บัดกะกลับเมือนี่เต็มรางรถน่ะเครื่องของ
โดย
ซื้อมาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
บัดนี้อันน่ะขาดหยังแหน่ ทางเจ้าแบบแนวใช้สอยในชีวิตประจำวันหั้นน่ะถ้วยบ่วงมีแล้วเนาะ
ก็ โดยก็มีอยากได้แต่คันห่มอยากได้แต่จ้อง
หม้อ คันจ้องคันห่ม
โดยเวลาไปย่างไปหาหมอนะ
อ๋อโอเคโอเค
ย่างกลับไปกลับมามันแดด
อาๆๆๆอยากได้ร่มพี่น้องเอ้ยหรือว่าคันจ้องบ้านเราบ่ได้ย่างไปหาหมอมันตากแดดเนาะ
โดย โดย
เออ
ตอนไปมันก็บ่แดดแล้วตอนมาแล้วมันแดด
อาๆๆๆๆตอนไปนี่ไปตอนเช้าเนาะ
โดย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงอ่าหาเบิ่งแล้วสิซื้อมาให้เลา บ่ยากดอกส่ำร่มซื่อๆเนาะบ่ยากบ่ซาพี่น้องเอ้ย
โดย
อา จักมื้ออัน เดี๋ยวๆบ่เตียงไล่จักมื้อแล้วน้อที่มา อ่าตั้งแต่ลงมานวดนี่
ตั้งแต่มานวดนี่แม่น ห้ามื้อหกมื้อแล้วบ่
อืม ห้าหกมื้อหกมื้อเจ็ดมื้อแหละ โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลงมาได้แหละประมาณจักอาทิตย์หนึ่งบ่เตียงว่า อ่า จักวันหยังก็พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็ลืมเบิ่งมื้อเบิ่งวันเลย <laughs> ลองทดสอบเบิ่งดูสาวนุ่น นี่
อันนี้มันจับบ่ได้
เออลองดูลองดู
อันนี้จับบ่ได้เลย
จำบ่ได้บ่
มันมันมัน
จับจับได้อันใดอ่ะอ่ะภายในสามอันนี่อันใดเจ้าจับคิดว่าเจ้าจับได้เอาข้างตัวมันเป็นน่ะ
มันก็จับแต่ตัวที่มันน้อยๆแบบนี้จับได้
อืมๆๆๆๆลองเบิ่งฟึบ <laughs> ฮึบ <laughs> อ่าลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู อึ๊บอื
ก็ได้แต่ส่ำนี้
มอืมๆๆๆๆ อืม
มันยังแข็งอยู่นี่ตัวนี้
มันยังแข็งอยู่อันนิ้วนี่บ่
โดย โดย
อ๋อ
นิ้วมันเส้นมันตึงมันเฮ็ดให้มันพาแข็ง
อาๆๆๆแต่ก่อนนี่ ต้องบ่ได้ได้บ่ส่ำนี้บ่ได้เลยเนาะ
ถอดยกขึ้นก็ได้ส่ำนี้
อืม อืม โยกนี่ก็ยากแล้วนี่เนาะ
โดย
อาพี่น้องเอ้ย โอ้กำได้พร้อมตะกี้กำบ่ได้ใช่บ่กำได้บ่ตะกี้
กำกำได้มันก็อันนี้ก็กำได้ก็มันก็คานิ้วโป้งนิ้วเดียวค่ะนิ้วโป้งมันก็เข้าได้
เออแต่ว่าอันนี้ได้ซะเข้าได้บ่นี่โป้ง
ถ้าเป็นกำเข้าแล้วมันก็โค้งไปซะดีซะแดนนะ
โอ้
นะ
อาๆๆๆๆๆ
จับไว้นิ้วโป้งมันมาขวางหมดอยู่
อ๋อ
ก็ถ้ากำได้
อาๆ แต่ว่านิ้วนิ้วนิ้วโป้งเรานี่มันซื่อนี่เนาะมันงอเข้ามาซี้บ่ได้
โดยมันมันจะมาจั่งซี้บ่มันจะเข้าข้างใน
เออ เออๆแต่ว่าข้อข้อกลางนี่มันหักซี้บ่ได้เนาะ
โดย
มันหักซี้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยมันมันมาซี้เลย
แต่นี่หักได้
เออ ได้อยู่บ่
อือ
อืม
แต่ว่าเวลาเราหักนิ้วมันก็ลั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาอยู่เดะ
โอ้นิ้วโป้งก็หักได้บ่นิ้วโป้งนี่
หักได้หมด
หักได้เบิดแต่ว่าเวลาเรากำนั้นมันบ่เข้าบ่
แต่ตอนนี้ โดย
อ๋อ
แต่ตอนนี้หักแล้วว่างั้นก็เลยบ่หัก
<laughs> เอาเว้าง่ายๆคือมัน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 เส้นมันยังบ่ตอบสนองเนาะถ้าเราเฮ็ดเองถ้าเราเอามือข้างอื่นหักน่ะไป
โดย โดย
เออ
นี่คันเราแบบ อันนี้มันก็กำเข้าอยู่
อืมๆๆๆๆอืมโอเคพี่น้อง
ถ้าเรากำแบบบ่ต้องบ่ได้สนใจกับมันแล้วมันก็จะเข้ามาจั่งซี้โลด
อืม
ถ้าเราสนใจกับมันแล้วมันก็ออกมาอยู่นี่นะ
พอได้อยู่
โดย
ต้องตั้งตั้งตั้งใจนะบ่ได้ก็เนาะ
โดย
ตั้งใจกำนะตั้งใจถ้ามันบ่นั่นน่ะมันสิเข้าสิ
ตั้งใจ โดย
สิพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่ตั้งใจแล้วมันเข้าไปทั่วทีทั่วแดนเลยจั่งซี้นะ
อื มแต่คันว่าเราบ่ตั้งใจแล้วมันนิ้วโป้งมันเข้าข้างในซี้เนาะ
โดยโดยคันแม่นอันเมื่อก่อนนี้ยกได้ส่ำนี้แหละ
เออ ยกได้แต่ส่ำนั้น
โดย
อ๋อยกชุบเดี๋ยวนี้บ่ได้อ๋ออาๆๆๆพี่น้องเอ้ยโอ้แสดงว่าวันนี้ยกสุดได้ก็ถือว่าแจ๋วเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
โอ้ได้การได้การได้การคือคือคือแบบนี้โอ้คักๆๆพี่น้องเอ้ยเข้าท่าเข้าท่าอาดีแล้วดีใจนำสนุนเอ้ย
อืม
<laughs> พี่น้องเอ้ยเอาละซะเนาะเป็นตอนนี้ก็เป็นเวลาล่วงเลยมาแปดโมงสามนาทีหรือว่าสองทุ่มสามนาทีพี่น้องเอ้ย
โดย
ข้อยก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อไปให้เจ้าไปพักไปผ่อนนอนจักโมงแต่เก่าสนุ่น
โดย นอนก็แล้วแต่บางมื้อก็นอนเร็ว
อื
บางมื้อก็
ม
นอนดึก
เก้าโมงสิบโมงนี่แหละประมาณนี้แหละบ่
โดยประมาณนี้แหละ
อาๆอยู่ดึกได้เด้อย้านนะจะมาโดจอแจอยู่
ก็ปิดประตูอยู่ในห้อง
อ่าปิดประตูล็อกไว้คักแน่เนาะ
โดย
เราบ่ไว้ใจไผได้อยู่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง
เมื่อคืนนี้เราก็ย้านคัก โดย
อ่าผู้หญิงผู้เดียวซ้ำ
เมื่อคืนนี้คือแบบเขากินตั้งแต่เว็นพู้น
โอ
กว่าสิเลิกก็ประมาณสิบเอ็ดสิบสองโมง
้ ป๊าดโธ่
อันนี้ก็บ่ได้กล้าออกมานั่งนี่แล้วมีแต่นอนนั่งอยู่ในพู้นแหละ
เออๆๆๆๆเอาๆๆสู้ๆเด้อสู้ๆ
โดย
เดี๋ยวมื้อใดเซาก็พู้นแหละจั่งเมือบ้านเมือเมือง <laughs> อดเอาอดเอาอดเพื่ออนาคตเราเนาะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยอืมเราก็อ่ามันดีขึ้นตามลำดับอยู่เด้เราอ่าเราก็ยังมีความหวัง
โดย โดย โดย
น้ำในยังมีอยู่เนาะ
ยังมีอยู่แพ็กแพ็กกว่าล่ะ
น้ำกินเออ โอเคโอเคโอเคไปกลับป่าเด้อมื้อนี้เด้อแวะมาเยี่ยมมายามซื้อยากันยุงมาให้
โดย โดยโดยขอบใจหลายๆจ้ะ โดยขอบคุณหลายๆ
โดยเซาไวๆซะโนด <laughs>
โดย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนได้เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเพราะว่าอ่ามันก็เวลาก็ล่วงเลยมาหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันดึกมันดื่นแล้วก็ย้านรบกวนเวลาเพิ่นนอนเนาะอาการเลาก็ดีขึ้นตามลำดับตามลำดับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่เตียงนำเด้อพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วเด้อสำบายดีพี่น้องบ๊ายบายเนาะพี่น้องเนาะ